เฮ้ย
บ่มีไผลงมาหานำเฮาวะ
ว่างว่างว่าง ว่าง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 
เสียจังหวะเถอะวะ
เดี๋ยวกันนะมา
ย่านเฮาย่านเฮา
อ๋อคือออกไกลแท้อุ้ย
มีอยู่พุ่นพุ่น
Marked a location. Watch out!
โอ้โหปืนไหม
Watch out!
คันข่อยยิงถือก เฮ้ยถือก
เฮ้ย
เห็นมันเห็นบ่
Watch out!
เฮ้ยเข้าหัวเราเข้าหัวเรา นี
เดี๋ยว่ มีปืนอีดาบเว้ยไผใส่บ่ปืนอีดาบ
มันบ่เบรก จักเอา อยู่บ้านแถวนี้ล่ะ
โอ้ย
เห็นจับ
Watch out!
ไว้นอนเมียบอยู่
เลือดไฟบ่ลด
ถ้าอื่นมายิงเฮาสิบ่เรียบร้อยบ่
เดี๋ยวก่อน อืมเอาดูไป
ไปใส่เบิดเนาะ
พี่มันอยู่นำข่อยพี่
ฮะ
โอ้
เอา
นี่ได้ยินเสียงแล้ว มานะ
ศีลคอมันโอ้ยเมียเป็นโซ่เลย
อืม
ในบ้านในบ้านในบ้าน
มีหอดเลย มันหลายปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้อีหลี
ในบ้านในบ้าน
Watch out!
ไป อาจารย์
นี่
โอ้ยเสียเบิดแล้วล่ะ
อ่าน
อย่าไปเสียเวลานะ
อืม
วันทางเขาวงเด้ทางนั้น
เออเป็นจั่งซี้ล่ะเรา อย่าแตกแถว เดี๋ยวสิร้องโอยโอย
โอ้นั่นเห็นบ่วงมาทางขวานี่เห็นบ่ เชื่อข้อยนะ
ไปเรียนเรา เมสซี่คือบ่ปากวะ
ประสบการณ์เล่น ด้านนี้ไว้เมียตี
เมสซี่เปิดมันบ่ได้เปิดไมค์บ่เมียตีเหรอ
เมียสิตีเมียสิตี
เมียตีเมียตี
อืม เดี๋ยวไปหาเว้าให้เขาผิดกันนะอีหลี
<laughs>
เฮ้ยมันมีตัวเก่งเลยมันฆ่าคนไทยว่ะ เฮ้ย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  เรียบร้อยเงียนง่ำพม่าจอบอยู่นี่เห็น
เอาสวยตายเลย
บ่เมื่อกี้มันอยู่นี่
Watch out!
แม่นแม่นแม่น
จอบมันจอบ
มันเลี้ยงกันฟังหม่องข่อยมากอยู่อะ
เออ เออ พม่าพม่า
มันเลี้ยงไผวะ
บ่มั่นใจ
ต้องมีโตแหละทางคุณ
อืม
โอ้นางโจโคงามแฮงเว้ยหมอนี่
ขึ้นเขาก่อน
เฮ้ยต่อหน้าข่อยมีเต็มเลย เต็มเลยเต็มเลย
นอกวง เล่นนอกวงเลย
ชิบหาย
Help!
โอ้ยตัวเดียว
ว้า
โอ้วิลลี่เจ้าคือไปแนวนั้น โอ้ยบอกแล่นมาทางพี่
โอ้ ยเน่าเลยว่ะ
ตัว
ชุบได้
แก้แค้นแก้แค้น
ชุบ
เดี๋ยว
แก้แค้น
ได้บ่นี่
บ่มีแล้ว
มีเสาบ่มีบ่มีเสาอีก
บ่มีบ่มี
บ่มีเสาอาจารย์
นะบ่ยังชุบ
มันมาสองมันมาสอง
Watch out!
บ่ลูกซองเด้อ
ชุบบ่อยู่บ่ซับเก่าบ่อีหลีนะ
<laughs>
อยู่ในกลุ่มเก็บของจารีให้ได้
โคตร ข่อยอันนี้ข่อยยิงคือข่อยซ้ำ
ครับ
เบิ่งเขา
ยังบ่ถูกจักนัด
กินยาพาราไว้เด้อ
สวยสวย
กินยาแก้แพ้ไว้
บ่ถูกจักนัด
เฮ้ยโอ้มันมาแต่ไส โอ้ยหมอนี่แหม
โอ้
มันอยู่นอกวงน้ำมันรุนแรง
เฮ้ยมีตัวมาแล้วมีตัวมาแล้วแม่นบ่
จุ่มวง เฮ้ยหน้าผม
บอดบอด
อันนี้บอท
สวย
เอาบ่
บอดบอด
พวกจุ่มวงบ่รู้
ถ้านี่ว่า
เขาหรือยัง
ถ้านี่ว่ามันอาจ สิ
Watch out!
เพราะว่าหลังเขาก็มีเด้เขาถอยเขาวงมาแล้วสิ เดี๋ยวพิมพ์เสียไปกับเกลือ
ครับจารย์
จัง
มามาไปสเกลให้
ไหนจังไหนเขาวงก่อนมันอยู่ มันได้ยินเสียงปืนสิมาลอยด่างมาที่พวกข้างหลังอ่ะ
นั่นที่นะ เกี่ยวบ่จบมันเอาเลยมันไวแท้เลย
มา
เด้งโล่งอยู่
ไปมาสเกลละ
โอเค
อิหยังก็เขาเอิ้นว่าอิหยังก็ FGL ว่าติ
IGL IGL
อ๋อ IGL
เออ
อ๋อ
หืม นั่นมาบาน ทางใด
Watch out!
อยู่นี่อยู่นี่ อ๋อ
SLE บ่
เฮโรอีนป่วยดอกนั่น อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ปืนไหม
มีอีกตัวบิตัวเดียวบ่ อุ้ยเข้าหัวโอ้ยเขาอุ้ยเจ็บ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 แห้งเจ็บแห้ง เฮ้ยมันหลายตัววะ
อุ๊ยมีสไนป์วะสไนป์ข่อยคือซูมได้ไกล
ไม่มีหลายตัว บ่ได้เว้ย
เชสเตอร์ไอ้น้อง
เบิ่งพวกข้างหลังเนี่ย
บ่ได้เว้ย
วงไกลเด่น
เขาวงปั๊บปั๊บปั๊บ
โอ้แล่นแล่นแล้วพุ่น
ไปได้สิเสียไปเสียหน่อยได้สิ คือบ่ปากบ่ตีงเนาะ มามามาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
<laughs> ผมอยู่นี่ครับจารย์
บ่
โอ้โอ้ตกตกโอ้
โอ้ดีแต่ว่าปืนนี้
โอ้ยมันเด้อ มันบักจังคือบ่เห็นมัน บัดยามนอนเมีบลงคือเห็น ลุกขึ้นคือบ่เห็น
แนวนี้ แม่นบ่จารย์จำ
Watch out!
เออ
นี่แม่นแม่น
บ่ผิด
โอ้ย
อ้อเห็น
Marked a location.
ยิงสามสาไปเฮา เอ้ามันเหลือสองตัวเท่านั้นเด้ล่ะ
วงบีบ
เดี๋ยวก็ตายเด้นั่น
มันแล้วมันแล้ว
Marked a location.
อุ๊ยถึงนั่นนะ
สวย
แต่บ่ตาย
ได้ครับวงอาจารย์
มันอยู่นี่บ่
Watch out!
น็อกหนึ่ง
สวย
ตัวหนึ่งอยู่ไสวะ นี่
โอ้สไนสไนนี่สากหัว เย็นหูวาบรถไฟ
อยู่หม้องใดวะคือบ่เห็นวะ
สวย
สวยสวยซ้ำซ้ำ
อ๋อลากบ่
แต่ตัวเดียวมันบ่
อืม
แม่น
แม่นครับอาจารย์
บักสะไน บักสะไนอยู่ข้างในนั่นล่ะแล้วตัวเดียว
อยู่ในตู้ครับอาจารย์
โอ้ยสบายเฮา
ถึงนัดเดียวตายแท้
น่า อยู่บ้านหลังนั้น นั่นวะคิดว่าดิ
มันยิงข่อยอยู่วะอยู่ไสวะ
จักมันยิงไผเดี๋ยวนี้มันเสียดหูผู้ใดบ่ซั่น
ยิงข่อย
ว่า
ยิงข่อยนี่ล่ะ แต่ว่าตัวมันอยู่ไสซั้นเดะ
มันหลีมันหลี ยาก ที่ควบปานนั้นอยู่บ่
เป้งเดียว
เปียงเดียวหงายหลังทวน
หงายหลังเลยล่ะข้อย
จงแลดสีไปแล้วเนี่ยผู้แลนซิกแซกออกมาแล้วนี่ มา อ้อมหลังเข้าไปเฮาแลดสิ
ครับอาจารย์
โอ้กินยาแก้แพ้ก่อนครับมึง จานพี่หายมาหรอโอ้ไกลเลยจานพี่หายมา
บ่ ข้อยเบิ่งทางนี้ให้ มีวงไปอีกแล้ว
อยู่ทางไหนวะ เอาอยู่เลยแหละสิเด้อเอาอยู่เด้อ
ครับอาจารย์
ผมมันอยู่บ้านทึ่งนี่ล่ะถามบ่หนี บักคำหลัก
ไปแม่ทาง
เป็นนิ่งกันละ
มันสุ่มว่ะ น่าสิหนี
เนี่ยน่าจะไปเขาวง
เออ
อืม
อืม ไสน้ออีพลอย
มันหนีไปใส่ ยิ่งกูอยู่เป่งๆอยู่เมื่อกี้นี่แม่ อันตรายเด้เนี่ย มีไปหนีซะแล้วเนาะ
ข้อยรอให้
เออตรงนี้ตัวหล่อ บ่มีเว้ย ยิงคู่มัน
โอ้ ลง กองศพ
ยิงคู่มัน เบิ่ง
เสียว่าเสียว่า
สิดวลจักบาทก่อนนะเบิ่ง มีเก่งปานนั้นอยู่บ่คน
ว่า
บ่ บ่มีส่งเสียงเลย
ทางนี้ว่ามันสิอยู่บ้านหลังนี้เด้อ
Watch out!
มันจากลักษณะล่ะ จะเดือดตายมานี่ล่ะ มีบจุคุหมูจุคุยเจ้านี่ซะละเนาะ เฮ้ยนั่นดิมันโยนระเบิดมาแม่นอีหลี โอ้ยไฟม่วงไฟม่วงไฟม่วงมันสิถือเข้ามาในไฟม่วง
เฮ้ย สุดจัด
แต่ บ้านนี้ปะ
เฮ้ย ถือเขาอาจจะเป็นไปได้จ้ะ
ตายแล้วบางนั้นที่ถือไฟม่วงตาย
อ๋ออีหลีอีหลี
ปล่อยมันปล่อยมันเดี๋ยวก็ตาย <laughs> บ่ย่างดอก
ไม่สิ
โอ้เขามึงรอดนี่มึงเก่งเติบ
เอาเรียบร้อย โอ้สลบแล้ว
แม่นมันบ่ล่ะ บ่แม่น
มีตึกถล่มเลย
เอายังไฟม่วงยังมาอยู่
หลังกำแพง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาอยู่นี่โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยหยอกมันหยอกมันจัน แบกหยอกมัน
มันคือเบรกบ่ได้
ใช่ล่ะ อยู่ไสวะ
เอ้าไม่ใช่เหรอ
สวยสวย
เออเอ้า
แบกบ่ได้
โอ้ย มันคือเบรกบ่ได้
โอ้ย
ฮึ
แบกบ่ได้
โอเค
ใช่ล่ะนี่ปักแม่
We are number one.
ปักทางนี้ก็ได้บ่ได้นะ
ผมยังบ่ได้ย่าง
<laughs>
เจ้า
ปักเล่นยากเงี้ยงเลย เออ มาแถวนี้ยังพอได้สู้เขาอยู่